โรงเรียนบ้านหนองแวงวิทยา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเพื่อรับการคัดเลือกสถานศึกษาในโครงการ โรงเรียนดีวิถีลูกเสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองแวงวิทยาตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ สิบ ตำบลหนองกุง อำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเก้า คน มีจำนวนลูกเสือเนตรนารีทั้งหมด หนึ่งร้อย คน นายศิวราบึงไกร เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา วุฒิทางลูกเสือ แอล ที ซี ผ่านการฝึกอบรมขั้นหัวหน้าผู้ให้การฝึกอบรม ผู้กำกับลูกเสือ วุฒิแบตสีท่อน และนางสาวนุจรัตน์ดาลัย เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วุฒิทางลูกเสือ แอล เอ ที ซี ผ่านการอบรมลูกเสือระดับผู้นำ วุฒิแบตสองท่อน โรงเรียนบ้านหนองแวงวิทยา สมัครเข้าร่วมโครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ โดยขอนำเสนอรายละเอียดการดำเนินงานในแต่ละด้านทั้งสี่ด้านดังนี้ด้านที่หนึ่ง ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำในการพัฒนาสถานศึกษาตามหลักการวิธีการทางลูกเสือ วางแผนกำหนดแนวทางนโยบายวิสัยทัศน์ในการพัฒนาสถานศึกษาตามแนวทางโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านการพัฒนาตนเอง นายศิวราบึงไกร เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา วุฒิทางลูกเสือ แอล ที ซี ผ่านการฝึกอบรมขั้นหัวหน้าผู้ให้การฝึกอบรม ผู้กำกับลูกเสือ วุฒิแบตสีท่อน และนางสาวนุจรัตน์ดาลัย เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วุฒิทางลูกเสือ แอล เอ ที ซี ผ่านการอบรมลูกเสือระดับผู้นำ วุฒิแบตสองท่อน การเข้าร่วมประชุมสัมมนาเป็นคณะทำงาน หรือเป็นวิทยากรด้านลูกเสือของผู้บริหารสถานศึกษา นายศิวราบึงไกร เป็นคณะทำงานและเป็นวิทยากรด้านลูกเสือตลอดระยะเวลา สาม ปีจำนวนมากกว่า ยี่สิบ ครั้ง นางสาวนุจรัตน์ดาลัย เป็นคณะทำงานและเป็นวิทยากรด้านลูกเสือตลอดระยะเวลา สาม ปีจำนวนมากกว่า สิบ ครั้ง การเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือในสถานศึกษา และหน่วยงานอื่นของผู้บริหารสถานศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายศิวราบึงไกร เป็นคณะกรรมการดำเนินงาน ประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำหลักเกณฑ์และคู่มือการประกวดระเบียบแถว ลูกเสือเนตรนารี เป็นคณะกรรมการตัดสินประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ระดับชาติ ณ สนามกีฬาแห่งชาติ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร่วมงานชุมนุมลูกเสือวิสามัญแห่งชาติ หนึ่งร้อย ปี ลูกเสือสามัญโลก ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธและนางสาวนุจรัตน์ดาลัย ร่วมเป็นคณะทำงาน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือสามัญ สามัญรุ่นใหญ่ การเดินทางสำรวจของลูกเสือสำรอง เป็นวิทยากรในการฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ตลอดจนเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ ทั้งในและนอกสถานศึกษา รวมแล้วมากกว่า ยี่สิบ ครั้ง หนึ่งจุดสอง ด้านการบริหารสถานศึกษา หนึ่ง การกำหนดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีด้านลูกเสือ ในแผนของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ได้กำหนดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ที่ส่งเสริมกิจกรรมด้านลูกเสือไว้อย่างชัดเจน ทั้งที่ปรากฏในวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ และโครงการ สอง โรงเรียนได้นำหลักการและกระบวนการของลูกเสือไปกำหนดนโยบายแผนงาน โครงการ และบูรณาการไปสู่กิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษา เช่น การเดินแถวเข้าชั้นเรียน การต่อแถวรับประทานอาหารกลางวัน บทบาทความเป็นผู้นำผู้ตาม ในการทำงานเป็นกลุ่ม ระเบียบแถว การแต่งกาย การมอบธงเขียวหน้าเสาธงทุกวันพุธ ในการดูแลเขตพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละชั้น เป็นต้น สาม โรงเรียนมีแผนการนิเทศที่กำหนดปฏิทินการนิเทศ มีแบบนิเทศและสรุปแบบนิเทศติดตามการนำกระบวนการทางลูกเสือไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารี สี่ โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมลูกเสือที่หลากหลาย เช่น ห้องประชุม เสาธงเปิดประชุมกอง ห้องลูกเสือ ป้ายนิเทศ สื่อโมเดลและฐานผจญภัยต่างๆ ด้านที่สอง ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่ง ร้อยละของครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณวุฒิลูกเสือตั้งแต่ระดับ บี ที ซี ขึ้นไป โรงเรียนบ้านหนองแวงวิทยา มีบุคลากรทั้งหมด สิบแปด คน มีคุณวุฒิทางลูกเสือระดับขั้น บี ที ซี ขึ้นไป สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสามสาม สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาได้รับการฝึกอบรมทักษะทางลูกเสือหรือหลักสูตรพิเศษเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง นายกิติพงศ์สิริเวช นางสาวพัชรีปัทมะ และนางสาวณสุดาวงเงิน ได้รับการตรวจขั้นที่ห้า ลูกเสือสามัญ สอง นางเบญญาภาพิชัย และนายวรวุฒิชัยโคตร ได้รับการตรวจขั้นที่ห้า ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ สาม นางสาวสมฤดีพุทธิชน ผ่านการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้ชั้นสูง สี่ โรงเรียนมีหลักสูตรลูกเสือ โครงการสอนรายปี รายภาคเรียน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และบันทึกหลังแผนการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมลูกเสือ โรงเรียนจัดกิจกรรมวิชาพิเศษลูกเสือ ทั้งลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ และลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ รวมแล้วมากกว่า สิบ รายการ โรงเรียนนำหลักการและวิธีการของลูกเสือมาบูรณาการ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เกือบทุกสาระการเรียนรู้ ดังจะเห็นได้จากแผนการจัดการเรียนรู้ นอกจากนั้นโรงเรียนยังนำหลักการและวิธีการของลูกเสือไปใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆ อย่างหลากหลาย เช่น การแบ่งพื้นที่รับผิดชอบ และการมอบธงเขียว การเดินแถวเข้าชั้นเรียน ระบบแถวหน้าเสาธง ระบบแถวรับประทานอาหารกลางวัน บทบาทผู้นำผู้ตาม กิจกรรมหน้าเสาธง ระเบียบแถวในการจัดกิจกรรมต่างๆ เป็นต้นด้านที่ สาม ด้านการจัดการเรียนรู้และคุณลักษณะของผู้เรียน หนึ่ง โรงเรียนนำคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือไปใช้ในการบูรณาการในกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมเดินทางไกล กิจกรรมเข้าค่ายพักแรม กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมกีฬาภายใน กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด สอง จากกิจกรรมที่กล่าวมาข้างต้นในข้อที่หนึ่ง ล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง เป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ลูกเสือ เป็นกิจกรรมที่นำระบบหมู่ไปใช้ เป็นกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรภาคีเครือข่าย ภาคเอกชนและชุมชน เป็นกิจกรรมที่สร้างความก้าวหน้าท้าทายและดึงดูดใจ เป็นกิจกรรมกลางแจ้งที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ส่งเสริมความเข้าใจและความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม ล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน ทุกกิจกรรมได้รับการสนับสนุนจากชุมชน ให้บริการชุมชนและพัฒนาชุมชนด้านที่ สี่ ด้านการจัดกิจกรรมลูกเสือ หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองแวงวิทยาได้ดำเนินการจัดทำเอกสารต่างๆ ทางลูกเสืออย่างครบถ้วนถูกต้องตามประเภทของลูกเสือ เช่น แผนผังโครงสร้างการบริหารงานกองลูกเสือโรงเรียน มี สลชสิบ สลชสิบเอ็ด สลชสิบสอง สลชสิบสาม สลชสิบเก้า ทะเบียนกองลูกเสือตามประเภทของกองลูกเสือ มีโครงสร้างหลักสูตร หลักสูตรลูกเสือตามประเภทของกองลูกเสือเป็นต้น สอง ผู้บริหารโรงเรียนทั้งสองท่าน มีสลชสิบสาม และครูผู้สอนทุกคน มีสลชสาม และคำสั่งแต่งตั้ง ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ สาม โรงเรียนดำเนินการเลื่อนชั้นลูกเสือแต่ละประเภททุกปี ดังจะเห็นได้จากทะเบียนกองลูกเสือแต่ละประเภท หนังสืออนุมัติการเลื่อนชั้นลูกเสือ และมีสรุปรายงานกิจกรรมที่สถานศึกษาจัดขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้าของลูกเสือตามลำดับ สี่ โรงเรียนดำเนินการเชิงสัญลักษณ์ทางลูกเสือที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมสร้างค่ายพักแรม กิจกรรมสร้างฐานผจญภัย กิจกรรมมอบธงเขียวพื้นที่รับผิดชอบ กิจกรรมเดินทางไกล กิจกรรมอยู่ค่ายพักแรม กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมหน้าเสาธง เป็นต้น ห้า โรงเรียนมีการดำเนินงานด้านลูกเสือที่เป็นประจักษ์อย่างชัดเจน เช่น โรงเรียนบ้านหนองแวงวิทยาส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียนให้ได้รับการพัฒนาโดยการเข้าร่วมงานศิลปหัตถกรรมทุกปี และได้รับรางวัลในระดับเหรียญทอง ในกิจกรรมการผูกเงื่อนเดินทรงตัวและโยนบอล ชั้น ป หนึ่งถึงสาม และการใช้เข็มทิศการคาดคะเนและการสะกดรอย ชั้น ป สี่ถึงหก นายศิวราบึงไกร เป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทครูผู้สอนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และประเภทผู้บริหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางสาวนุจรัตน์ดาลัย ได้รับรางวัล ผู้ฝึกสอนนักเรียน การใช้เข็มทิศ การคาดคะเน และการสะกดรอย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวกนกอร ตรีรัตน์ ได้รับรางวัล เอส เอส เค วัน Awards ครูผู้สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดีเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแวงวิทยา ได้รับรางวัล เหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การใช้เข็มทิศ การคาดคะเน และการสะกดรอย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นจากผลการดำเนินโครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ทำให้นักเรียนมีการพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีความรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม สามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไป การนำเสนอผ่านวีดิทัศน์ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านหนองแวงวิทยา ที่ใช้กระบวนการลูกเสือขับเคลื่อนกิจกรรม วันนี้โรงเรียนบ้านหนองแวงวิทยา พร้อมแล้วที่จะได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีวิถีลูกเสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน สวัสดีค่ะ